โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้อยู่กับเกม Ragnarok Rebirth อีกแล้วนะ โดยคลิปวิดีโอนี้จะเป็นไกด์ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ว่าเราควรใช้สัตว์เลี้ยงอะไรแบบไหนดีเนาะ เพราะว่ามีคนขอไว้นะครับ ก็ เริ่มจากว่าเราใช้สัตว์เลี้ยงอะไรดี ก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยในเกมเนี่ยผมว่าจุดประสงค์การใช้มีอยู่2แบบนะครับ ก็คือเพื่อ boost damage ในการล่าบอสอะไรพวกนี้แหละลงดัน กับการ PVP นะ ซึ่งเราจะพูดถึงการ boost damage ในการล่าบอสก่อนนะ ก็ผมแนะนำว่าทุกอาชีพเนี่ยครับ ถ้าเกิดจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง boost damage เนาะ ก็ควรจะใช้สัตว์เลี้ยงธาตุพิษนะครับ ที่มีเคลือบธาตุพิษ ก็คือไอ้ skill เนี่ย Enchant Poison เนี่ย เพราะว่ามันจะเปลี่ยนการโจมตีทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นธาตุพิษ แล้วก็ยังจะทำให้ damage แรงกว่าปกติอีกด้วย เพราะมันจะมี boost ตรงนี้ 16% แต่ถามว่ามันเห็นผลจริงเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว test ให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเริ่ม test ให้ดูก่อนเลยนะครับ ก็เริ่มจากผมจะไม่เปิดพิษก่อนนะ นี่เดี๋ยวจะ test damage ให้ดูก่อนนะ ก็นี่นะครับ มันจะโบได้อยู่ที่ประมาณนะ เดี๋ยว ขอ boost stack แป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันเต็ม 5 เลยจะได้ง่าย พอ stack เต็ม 5 เนี่ยครับ damage จะอยู่ที่ถ้า cri มันจะ 200,000 เนาะ 201,000 โอเค ถ้า cri 201,000 นะ ทีนี้เราจะเปิดสัตว์เลี้ยงให้มันเคลือบพิษนะครับ ก็คือมันได้ 150% เท่ากันนะ เคลือบพิษอะเพราะเมื่อกี้เราใช้โบไฟเนาะ เราใช้โบไฟเนาะ แต่มันจะแรงกว่าครับ นี่ดูนะ เนี่ยเห็นไหมนี่ก็ขึ้นไป 203,000 แล้ว เมื่อกี้ 201 นะ เนี่ย 201 นะ พอไม่มีเคลือบพิษ เดี๋ยวเราโบไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอมันเคลือบพิษให้นะ มันเคลือบพิษแล้ว นี่นะครับ เป็น 242 นะ ทีนี้ ถามว่ามันเพิ่มจริงเท่าไหร่ วิธีการคิดไม่ยากนะ ก็เราก็เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ แล้วเอา 242 เนี่ยไปหารด้วย 2.01 ก็จะเห็นว่ามันแรงขึ้นจริงๆเนี่ยครับ ประมาณ 20% เว้ย ไม่ใช่ 16 เท่ากับว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ชนะธาตุได้ สมมุติคุณเป็นอาชีพพวกแบบพ่อค้าอะไรเงี้ยที่มันไม่ได้ชนะธาตุได้ แล้วคุณ boost ให้มันชนะธาตุได้ มันจะแรงแบบนี้ครับ มันจะแรงเป็น 150 ก่อน แล้วไปคูณด้วย 1.2 เท่ากับว่ามันจะแรงจริงเนี่ยถึง 180% เลยนะ boost damage ให้คุณเนี่ย แล้วถามว่า cooldown เท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยว cooldown เนี่ยผมจะให้ดูอีกตัวน่าจะง่ายกว่า โดยเดี๋ยว ผมจะให้ดูอีกจอหนึ่งนะ เรื่อง cooldown แป๊บหนึ่งขอปิดตรงนี้ก่อน เพราะว่า cooldown เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ test เทียบด้วยว่ามันเท่ากัน ปึ๊บ ก็คือ cooldown เนี่ยครับ มันจะอยู่ที่ 20 วินะ ก็โดยเนี่ยมันจะเคลือบ 10 วิเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าผมจะเช็ค cooldown ยังไงนะ ก็รอก่อนนะ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะ มีนานรอหน่อย ทันทีที่มันเคลือบพิษนะครับ เดี๋ยวผมจะกดแองเลย นี่ผมกดแองเลย ก็เดี๋ยวดู cooldown แองได้เลยเนี่ย รอตอนมันเคลือบอีกครั้งอะครับ ก็คือมันควรจะเคลือบตอน cooldown แองเหลือประมาณ 20-19 วินะ เนี่ยเห็นไหม19ปุ๊บเคลือบเลย ก็คือ cooldown มัน 20 วิครับ ก็นี่นะดูได้ตรงนี้นะ cooldown มันนะ นี่นะครับ มันเขียนว่า 19 วิเนาะแต่ว่ามันเขียนว่ามันเป็น variable cooldown คือ cooldown แปรผันซึ่งลดได้โดย fast ทีนี้เราจะไปดูกันว่ามันลดได้โดย fast จริงไหม ก็คือตัวนี้ไม่มี fast เลยนะ ได้ 20 วินะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกจอหนึ่ง ปิดอะไรให้ดีๆก่อนนะแป๊บนึง โอเค มาดูอีกจอหนึ่งนะ นี่ เอาละ นี่นะครับ แล้วผมนับนะหนึ่งนี่เดี๋ยวผมรอนับตรงนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวพอหมดนะ แล้วผมนับ10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยนะ ผมอาจจะนับไม่ตรงไง นั่นแหละคือปัญหา เพราะว่าผมทำ cooldown ไม่ได้นะ เนี่ยให้ดูเนี่ย เพราะว่าตัวเนี้ยมันลด cooldown เยอะมากครับ เดี๋ยวผมให้ดู ถ้ามันลดจริงอ่ะ เนี่ย มันเคลือบรัวเลยเว้ยเพราะเมื่อกี้ก็ 20 วิเหมือนกันนึกออกไหมไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยต้องรอเอฟเฟกต์อันนี้หมดก่อนหรือเปล่าครับ ถึงจะเริ่มนับ cooldown แต่ตัวนี้มัน 20 ตัวเมื่อกี้มัน 20 วิพอดีเลยนะ ลบ cooldown แค่ 1.9 วิถูกไหม แต่ตัวนี้ก็คือแบบลบ 14 วิแต่ก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่าง เห็นปะ เรียบร้อยสัตว์เลี้ยงไปสวรรค์นะ ก็จะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยน่าจะ bug แสดงผลนะครับ การลด cooldown ของตัวละครเราเนี่ยน่าจะไม่มีผลตรงนี้อย่างแน่ๆแล้วนะ test ตรงนี้น่าจะถือว่าเคลียร์อยู่เนาะ ก็จะแนะนำเป็นอย่างนี้นะ ไอตัว skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยว่าใช้อะไรดีใช้ธาตุพิษครับทีนี้เรามาคุยกันต่อพอเรา test เสร็จแล้วเนาะเราจะเห็นว่าการเคลือบพิษเนี่ยต่อให้เราเป็นอาชีพที่ชนะธาตุได้อยู่แล้ว เช่น Wizard หรือ Hunter เนี่ย เราก็ยังสามารถ boost damage จากเคลือบพิษได้อีกนะ เพิ่มได้อีก 20%เลยทีเดียว ก็ช่วยได้ครับ ช่วยได้ในทุกอาชีพ แต่ Wizard กับ Sniper ก็จะมีความจำเป็นในการใช้สัตว์เลี้ยงพวกนี้น้อยกว่าอาชีพอื่น อาชีพอื่นที่ไม่ได้มีเคลือบธาตุเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราเคลือบพิษเข้าไปเนี่ยในการล่าบอสพวกตัว10ตัวที่เป็นธาตุหลักเนี่ย damage เราจะดีขึ้นมากเลยครับ ดีขึ้นมากๆเลย เราจะเริ่มไปไล่ๆขี่คอพวกวิกับพวก snipe ได้แล้ว ทีนี้ไปกันต่อที่ skill นะ skill 5ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลื่อนตัวนิดหน่อยนะ skill 5เนี่ย เนี่ย skill 5เนี่ยว่ามีอะไรบ้างอันไหนดีบ้าง ก็ ที่แรงที่สุดตอนนี้นะครับ คืออันนี้ครับ ก็คือมันจะเพิ่ม Final Bypass เนี่ย 7.2%ซึ่ง บอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับ ผมเข้าใจว่า skill เนี่ยมัน bug อยู่เว้ย มันควรจะเพิ่มค่าเจาะเนี่ยครับ ค่า Defense Bypass ที่เป็นค่าดิบครับ ไม่ใช่ค่า Final นะ เพราะว่า skill ที่เป็นค่า Final เนี่ย มันควรจะเป็น ท่านี้ครับ ซึ่งให้แค่ 3.6 เท่านั้น แต่ skill เนี่ยควรจะเพิ่มที่ค่าดิบ เดาว่าตอนนี้น่าจะ bug อยู่นะ ใครจะลงทุนก็รับความเสี่ยงเอาเองด้วยนะครับ ว่ามีโอกาสถูกปรับแก้ในอนาคตเนาะ skill ที่น่าสนใจนะครับ ที่จะทำให้แรงนะ ก็จะมีArcane Prism อันนี้ก็ 7.2% Attack แรงอยู่แล้ว ก็จะมี Final Verdict ก็คือได้ damage ไป 3.6%ดื้อๆเลย อันนี้ก็แรงเหมือนกัน แล้วก็จะมีเจาะอันนี้ได้ 3.6 เหมือนกัน ถ้าเกิด ตัวคุณมันเป็นอาชีพที่ไม่ได้ตีธรรมดาเป็นหลักเป็นสาย skill เป็นหลักอะนะ ก็อันนี้ก็จะแรงอยู่ เพราะว่าค่าเจาะเนี่ยครับ มันก็อธิบายยาก เอาเป็นว่า ถ้าคุณเป็นสายตีธรรมดาแล้วมีพา buff IM ให้อะเนาะมันค่าเจาะมันจะส่งผลน้อยกว่าปกตินะ ประมาณนั้น แล้วก็อันเนี้ยตอนนี้แรงสุด ตอนนี้แรงสุดเลยนาทีเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกต้องรับความเสี่ยงด้วยนะ อันอื่นก็ไม่ได้มีอันไหนน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็จะมีดูดเลือดเนี่ย ดูดเลือดเนี่ยตัวนี้มันมีนะ เดี๋ยวผม test ให้ดูได้ว่ามันดูดเท่าไหร่นะ ผมหาก่อน ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่ง นี่ตัวนี้มันมีดูดเลือดอยู่นะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูมันดูดเท่าไหร่นะ เห็นไหมว่าเพิ่ม1,000นะ เนี่ยก็คือโบไป 8,000 เนี่ยเพิ่มมา1,000เดียวครับ มันบอกว่า 3.6% น่ะ แต่มันไม่ถึงไง มันไม่ได้ 3.6% จริงครับ เนี่ยมันได้ทีละพันเว้ย แล้วเดี๋ยวผมลองไปโบใส่ไอ้นี่ดูว่ามันแรงขึ้นมันจะดูดแรงขึ้นไหม โบใส่หนอนดินดู ก็พันเหมือนเดิมเห็นปะแสดงว่าโบเนี่ยมันไม่ได้ดูดจาก damage ครับ ให้ผมเดานะมันไม่ได้ดูดจาก damage เว้ย ทีนี้ มันคิดยังไงล่ะ คือผมไม่เข้าใจเลยอะแต่เนี่ยมันได้ประมาณ1,100แล้วถ้าตีธรรมดาได้เท่าไหร่ ถ้าตีธรรมดาได้200ถ้าตีธรรมดาได้283เดี๋ยวผมจะลองคิดดูนะว่า78.7 คูณด้วย 3.6 อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วมันดูดตาม M Attack ครับ มันดูดตาม M Attack แล้วคูณด้วย amp skill แต่มันไม่ได้ดูดตาม damage เว้ย ก็คือโบเนี่ย amp มันอยู่ที่375แสดงว่าก็ต้องเอา 283 ไปคูณด้วย 3.75 ถูกไหมมันก็จะได้ประมาณ1,000ใกล้เคียงอย่างนี้ใกล้เคียง ก็คือมันไม่ได้สนว่า damage ออกเท่าไหร่ครับ แต่มันสนว่า เราตีด้วย amp เท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ดูดเลือด ซึ่งก็ช่วยได้นิดนึงอะเรื่องยา มีก็ใช้ไปเหอะ แต่ถ้าเกิดต้องจ่ายตังค์ไปซื้อก็ อาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ดูดเลือด ทีนี้เราไปดู skill อื่นกันต่อ ว่ามีอะไรน่าสนใจ อันเนี้ย ก็อันนี้ก็ได้ cri ดิบอะครับ อันนี้ก็ได้ cri ดิบ อันนี้ก็ได้ cri damage ดิบเนาะ ไม่ได้มีอะไรมาก อัน skill ที่น่าสนใจนะ อันนี้กับพระใช้ก็ดีอยู่ช่วยให้ฮิวแรงขึ้นนะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับสาย damage นะ แล้วก็รวมพูดถึง skill 5ที่มันได้ damage ด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ จะเหลือแบบว่า เอ้ย ถ้าผมเป็นสาย sup ใช้อันไหนดีครับ อันที่น่าสนใจก็เดี๋ยวอ้าวโห ผมเปิดจอนั้นทิ้งแป๊บนึงนะ ปิดออกก่อน สำหรับสาย sup นะ แบบว่าผมอยากเป็น sup สุดใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก่อนอื่นผมก็ต้องบอกเลยนะว่าเกมเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ใครเล่นเป็น support สุดใจเว้ย ผมว่าทุกคนควรจะแบบกึ่ง damage ได้เว้ย ก็ถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงแบบไปในเชิงแบบว่าเรา sup สุดใจหรือว่าจะเอาไปเพื่อความถึกใน PVP อ่ะ ก็คือเรา sup สุดใจแล้วก็อยากถึกใช่ไหม skill ที่น่าสนใจครับ ก็จะเป็น ก็จะมีอยู่ไม่กี่ท่าหรอก ก็จะมี Final Verdict เนี่ย ก็คือยังได้ลด damage 3.6 อยู่อันนี้ก็ดีเนาะ แล้วก็อัน ไหนวะ Phase Barrier เนี่ยมั้งก็จะกันได้กัน damage ได้ 7.2%ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็จะมีไอเนี่ยแหละ Divine Virtue ก็คือเพิ่ม Defense ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ซึ่งผมว่ามันจะถึกสู้ Phase Barrier ไม่ได้หรอก ไอ้ท่า Divine Virtue เนี่ยนะ อาจจะใกล้เคียงกับ Final Verdict แต่ Final Verdict ได้ damage ไง แล้วก็ skill 4 ที่น่าสนใจนะครับ skill 4 ที่น่าสนใจสำหรับ PVP หรือเราจะไปแบบว่าเล่นเป็น support แท้ๆ ก็จะมีSecret Water ที่ freeze คนที่มาตีเราเนาะ แล้วก็ อีกอันนึงที่ผมว่าน่าสนใจก็คือไอ ไหนวะ อยู่นี่ เนี่ยครับ Genesis Poison ที่มันจะแก้ CC ให้เราแล้วฮิวเลือดด้วยนะ ก็อันนี้มันจะใช้ของมันเองนะครับ เวลาเราโดน CC มันก็จะติดของมันเองอ่ะ ยังไม่ได้ test ให้จริงจังนะ แล้วก็ไม่รู้จะไป test ตรงไหนด้วยบอกก่อนนะ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับสัตว์เลี้ยงทั้งหมดอ่ะ ผมคิดว่าก็น่าจะครบถ้วนนะ อาจจะทิ้งท้ายไปหน่อยแล้วกันว่าสัตว์เลี้ยงทำยังไงดีครับ อะไรแบบนี้ stat สัตว์เลี้ยงอ่ะผมแนะนำว่าทำยังไงก็ได้ให้มันถึกที่สุดอ่ะเน้นไปที่เลือดอ่ะให้มันถึกที่สุดอ่ะครับ เดี๋ยวมันดีเองเว้ยก็คือไปตีบอสก็เข้าใจแหละ ต่อให้เลือด100,000โดน skill บอสทีเดียวก็แตก แต่เข้า PVP มันอาจจะทนไม้ทนมือเป็นเป้าได้ดีขึ้นนะ เป็นเป้าได้ดีขึ้น ก็ประมาณนี้นะทุกคน ยังไงก็น่าจะจบแล้วล่ะครับสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เนาะส่วนใครสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้ครับหรือจะทักมาในเพจก็ได้แต่ถ้าคอมเมนต์ผมก็ได้ engagement เยอะเนาะ คอมเมนต์เลย ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะสวัสดีครับ